ยสัจภายใน สามสิบสอง นาทีนะกดไว้ <laughs> อาจจะไม่ถึง สามสิบสอง นาทีอ่ะ ตอนที่ท่านเป็นเจ้าชายสิทธัตถะนะคะ ตอนนั้นน่ะท่านทุกข์มากคุณรู้ไหม ท่านทุกข์มากเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในคืนที่ท่านเนี่ยนะคะออกจากวัง วันนั้นน่ะ ภรรยาของท่านเพิ่งคลอดลูก คือพระนางพิมพานะคะ ลาหุลเนี่ยเพิ่งเกิด และท่านก็รักลูกเมียมาก เพราะท่านเป็นผู้ชายที่ดี เป็นพ่อที่ดี เป็นสามีที่ดีมากเลย แต่เป็นเพราะว่าท่านมีความคิดที่มันลึกซึ้งมากนะคะ แล้วก็ผ่านความทุกข์พวกนี้เนี่ย พอลูกเกิดเท่านั้นเอง จึงคิดกับตัวเองได้ว่า โอ้โห ถ้าเราไม่สามารถที่จะดับทุกข์ทางใจตรงนี้ได้ ความทุกข์เหล่านี้ก็จะเกิดขึ้นกับลูกลาหุลของเราเช่นกัน นะคะ ฉะนั้นถึงแม้จะมีความทุกข์มากแค่ไหนที่อยากจะเข้าไปกอดเมีย เข้าไปอุ้มลูกอะไรต่ออะไรนะคะ แต่รู้ว่าถ้าเข้าไปจับลูกเมียในคืนนั้นเนี่ย ตัวเองออกจากวังไม่ได้เลย คืนนั้นเนี่ยท่านเป็นเจ้าชายนะคะ เป็น ที่เจ็บปวดมากอะ เจ็บปวดมาก อายุเท่าไหร่นะ ยี่สิบเก้า อายุ ยี่สิบเก้า เจ็บปวดมากเลยนะคะ นี่ก็ลูก นี่ก็เมีย โอ้ยนั่นก็เรื่องของการหลุดพ้นจากความทุกข์ คิดสารพัดเลย แต่ในที่สุดนะคะ ท่านต้องทำใจ แล้วก็เด็ดเดี่ยวมากเลย ไปเรียกชนะ นะคะ คนใช้มาชนะ รีบไปเอากันทกะมา เราจะต้องออกจากวังคืนนี้เลย ถ้าไม่ออกคืนนี้นะคะ ตัวเองคงไม่ได้ออกแน่ ถ้าไปอุ้มลูก นะคะ ตัดสินใจเนี่ยเด็ดเดี่ยวมาก ออกไปเลย พอออกไปนะคะ ก็ไป ก็ไปทรมานตัวเองอีกทุกข์มากอีกหกปีเนี่ย จนเกือบตายคุณ เกือบตาย จนท่านบอกว่านะคะ เอานิ้วนะคะ จิ้มข้างหน้าทะลุถึงข้างหลัง เอานิ้วจิ้มข้างหลังทะลุถึงข้างหน้า เนี่ย หกปีที่ไปทรมานตัวเองนะคะ แต่ในที่สุดก็ไม่สามารถที่จะพ้นทุกข์เนี่ยได้ แต่ว่าอย่างไรก็ตามท่านเนี่ยได้สร้างบารมีนะคะ มาถึง ยี่สิบ อสงไขยแสนมหากัป จึงทำให้เดินทางเนี่ยมาถึงวันเพ็ญแห่งเดือนวิสาขะ หรือวันเพ็ญเดือนหกนะคะ ในคืนนั้นเนี่ย ซึ่งก่อนหน้านั้นสภาวะจิตใจของท่านก็เป็นอย่างนี้นะคะ มีความกลุ้มใจคิดมากฟุ้งซ่านอะไรแต่อะไรพวกนี้ แต่เพราะบารมีที่สร้างมา จึงเกิดทำให้ท่านเนี่ยเห็นสภาวะเช่นนี้ ก็คือสภาวะที่ข้างในนะคะ สงบอย่างยิ่งเลย คืนที่ท่านตรัสรู้เนี่ย ข้างในเนี่ยสงบนะคะ เป็นสุขอย่างยิ่ง พอท่านเจอสภาวะนี้ท่านรู้เลยว่า นี่แหละ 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 คือสิ่งที่มนุษย์ทุกคนต้องการ ท่านฟันธงได้เลย นี่แหละคือสิ่งที่มนุษย์ต้องการ และเป็นสภาวะที่ตรงกันข้ามกับสภาวะของทุกข์อย่างสิ้นเชิง อย่างสิ้นเชิงนะคะ ฉะนั้นตรงนั้นพอท่านรู้สภาวะนี้แล้ว ท่านจึงสามารถให้บทสรุปได้เช่นนี้ว่า สุขใดยิ่งกว่าความสงบไม่มี นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง ฉะนั้นนิพพานไม่ใช่อะไรมากไปกว่าความสงบหรือวิมุตติสุข เท่านั้นเองนะคะ ถ้าจะไม่เรียกนิพพานก็ได้ เราจะเรียกว่าพระเจ้าก็ได้นะคะ เพราะนี่เป็นแค่ label label เขาเรียกอะไร ฉลากเท่านั้นเอง เป็นแค่ฉลาก เป็นแค่ตัวหนังสือ แต่สภาวะอันนี้ที่เป็นของจริงไม่มีชื่อ ไม่มีชื่อนะคะ และเป็นประสบการณ์จริงๆที่มันไม่มีชื่อ ไม่มีฉลากทั้งสิ้น แต่พอเราเอามาสอน ศาสดาทั้งหลายที่เอามาสอน จำเป็นที่จะต้องตั้งชื่อขึ้นมา พระเจ้าเรียกนิพพาน พระคริสต์ พระคริสต์ก็เรียกพระเจ้านะคะ พระมูฮัมหมัดก็อาจจะเรียกพระเจ้าหรือเปล่า เนี่ย ตรงนี้เราไม่รู้นะคะ เพราะว่าดิฉันไม่ได้ศึกษาในอิสลาม แต่ว่าโดยสภาวะอันนี้แล้วมันเหมือนกันหมด ในแง่ที่ว่าเป็นความสงบอย่างยิ่ง แล้วก็เป็นสัจธรรมสูงสุดด้วยนะคะ ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็คือ ก็คือปัญญา เอาเรียกว่าปัญญาหัวหอก ที่เราจะไม่ให้รู้จักเพียงแต่ตัวหนังสือเท่านั้น ฉะนั้นในคืนนี้นะคะ ซึ่งเวลาของเราเนี่ย เราผ่านมาแค่ เอ่อ ครึ่งชั่วโมงนะคะ เราจะมาทำสองประโยคนี้ สุขใดยิ่งกว่าความสงบไม่มี นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง หรือจะพูดว่าพระเจ้าเป็นสุขอย่างยิ่งก็ได้นะคะ นิพพานหรือพระเจ้าก็คือความสงบ ก็คือวิมุตติสุข ก็คือสภาวะของจิตใจที่มันไม่กระเพื่อม แต่มันนิ่ง มันเฉย มันโล่ง มันโปร่ง มันเบา มันสบาย ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาทำสภาวะนี้ให้เกิดขึ้นจริงๆในใจของเรา โอเคไหมคะ นะคะ เรามาทำให้มันเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยในใจของเรา ไม่ใช่เป็นแค่ตัวหนังสือเท่านั้น โอเคไหมคะ นะ Follow? Are you follow? You you speak English? Yes? No. Your mommy taught you. Your mommy is good in English. I heard so. นะคะ โอเค นะ ฉะนั้นเดี๋ยวฟังตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ภาคปฏิบัติ เข้าสู่ภาคปฏิบัติ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเปรียบเหมือนกับเป็นเครื่องมือ อ่ะ เดี๋ยวเราอย่างนี้ ขณะนี้เราอยู่ที่จุดกอไก่ จุดกอไก่ก็คือสภาวะของข้อเท็จจริงนะคะ อริยสัจข้อที่หนึ่งก็คือว่ากลุ้มใจ เครียด วิตกกังวล คิดมาก ฟุ้งซ่าน โกรธ เกลียด อิจฉา ตกใจ กลัว นะคะ กลัวแก่ กลัวจน กลัวเป็นมะเร็ง กลัวตาย กลัวอะไรอีก น้องกลัวอะไรอีกครับ กลัวความมืดไหม กลัวกระจั่วไหม กลัวแมงมุมไหม อุ้ยพูดถึงแมงมุมที่นี่ไปนอนตอนบ่ายเนี่ย อุ้ยแมงมุมเยอะไปหมดเลย
ก็
เพิ่งนึกขึ้นได้ <laughs> เขาเอาแมงมุม เขาบอกว่าในอนาคตเนี่ย ไอ้ลายที่บนแมงมุมมันจะกลายเป็นลายไทยๆ โอ้ยเกิดอะไรขึ้นมา โอ้ยมันกลับมาหมดเลย แล้วเขาเอาแมงมุมตัวตัวเล็กตัวน้อยว่าอุ้ยแมงมุมมาจากไหน มันก็จะเข้ามาในห้องอ่ะ แล้วก็ทุกคนเนี่ยเอาแมงมุมติดตัวมา แล้วแมงมุมตัวจริงๆ แล้วนายก็บอกว่าอาจารย์ตรงนี้มีตัวหนึ่ง เนี่ยกี้นี้ฝันตอนบ่ายเกิดอะไรขึ้นอ๋อ I must have gone to the แมงมุม land in my dream เนาะ แมงมุม land ไม่รู้เป็น message อะไรหรือเปล่า
อืม
It's okay. <laughs> That was only a dream. Okay. ขณะนี้เรากำลังอยู่ที่จุดกอไก่นะคะ ซึ่งเป็นจุดที่มีความทุกข์ และด้วยอาศัยภูมิปัญญาของพระพุทธเจ้านะคะ เรากำลังจะไปที่จุดขอไข่ จุดขอไข่ก็คือจุดที่ตรงกันข้ามกับจุดกอไก่เลย จุดกอไก่เป็นทุกข์ มีเจอรี่เยอะเต็มหัว จุดขอไข่นี่ไม่มีเจอรี่ ข้างในมันนิ่ง มันสงบ นะคะ มันเบาโล่งโปร่งเบาสบายสะอาดสว่างสงบอะไรก็ว่าไปนะคะ เจอรี่หายไป ปัญหาหายไป ฉะนั้นเรามีการเดินทางนะคะ จากกอไก่ไปขอไข่ กอไก่ไปขอไข่ตรงนี้ พระพุทธเจ้าก็เลยให้ให้อะไร ให้รถเรามาคันหนึ่ง ที่จะพาเราเนี่ยเดินทางจากกอไก่ไปขอไข่ รถคันนั้นเรียกว่าสติปัฏฐานสี่ หรือวิปัสสนา ฉะนั้นเรามาดูตรงนี้นะคะ เนี่ย สติปัฏฐานสี่หรือวิปัสสนาเนี่ยแปลเช่นนี้ สติตัวนี้คือตัวใจของเราสีแดง นะคะ ฐานก็คือบ้าน สติปัฏฐานถ้าเราเปลี่ยนตอปตักเป็นกอไก่ ช่วยอ่านหน่อยสิคะว่าจะต้องอ่านว่าอะไรคะ ตอปตักเป็นกอไก่
สติปัฏฐาน
สติ
ปัฏ
ปัฏ
ฐาน
ฐานใช่ไหมคะ สติปัฏฐานแปลว่าอะไร สติตัวนี้ก็คือตัวใจซึ่งเป็นตัวจริงของเรา ฐานก็คือบ้าน นะคะ เอาสติมาปักลงที่ฐานแปลว่าพาตัวใจเนี่ยที่หลงทางกลับบ้านที่ปลอดภัย อ่ะกลับมาดูตรงนี้นะคะ สีแดงตรงนี้คือตัวใจซึ่งเป็นตัวจริงของเรา ที่เราเห็นในกระจกไหมคะ
ไม่
ไม่เห็น มีอยู่แต่เรามองไม่เห็น เราเห็นแต่ตัวกาย นะคะ แต่ตัวใจตัวนี้ซึ่งเป็นตัวจริงมองไม่เห็น นะคะ น้ำตรงนี้ก็คือเจอรี่ที่เอาปัญหาเนี่ยมาให้เรา ฉะนั้นเวลาที่คุณน่ะถูกเจอรี่ทั้งกองทัพถล่มเช่นนี้นะคะ ถูกเจอรี่ทั้งกองทัพถล่มเช่นนี้ก็เหมือนกับว่าตัวใจของคุณกำลังหลงทางอยู่ในป่าดงดิบของปัญหาชีวิตกลับบ้านไม่ได้ เห็นไหมกลับบ้านไม่ได้ ฉะนั้นสติปัฏฐานจึงไม่ใช่อะไรมากไปกว่าท่านนะคะ พระเจ้าท่านไปจูงมือเราเลย แต่จูงมือของตัวใจมาตถาคตจะพากลับบ้านที่ปลอดภัย make sense ไหม นะคะ make sense นะนะคะเนี่ยสติปัฏฐานก็คือพาตัวใจที่หลงทางกลับบ้าน หรือจะบอกว่าสติปัฏฐานเนี่ยก็คือรถคันหนึ่งนะคะ ที่ขณะนี้เราอยู่จุดกอไก่ที่กลุ้มใจนะคะ และเราต้องการไปจุดขอไข่ที่หายกลุ้มใจ พระเจ้าโยนรถให้เราคันหนึ่ง ไม่ใช่ Honda Toyota นะคะ แต่เป็นรถยี่ห้ออะไรคะ สติปัฏฐาน แล้วใครจะต้องเป็นคนขับคะ ตัวกายหรือตัวใจขับ ตัวใจจะต้องเป็นคนขับ โอเคนะ ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาเรียนขับรถยี่ห้อสติปัฏฐานนะคะ โอเคไหมนะคะ เดี๋ยวจะสอนให้ขับรถนะ สอนน้องขับรถนะ ฟังให้ดีนะ นะคะ แล้วเราก็จะได้ไปสู่จุดขอไข่ ซึ่งกอไก่ก็คืออย่างนี้กลุ้มใจ ขอไข่ก็คือสงบ โอเคนะ เอาพร้อมไหม พร้อมที่จะนะ ทุกคนนั่งนั่งท่าสบายนะคะ อ่ะเราเริ่มต้นตรงนี้ เราเริ่มต้นที่ เราเริ่มต้นที่ ถูกเจอรี่ทั้งกองทัพเนี่ยถล่ม นะคะ จะเป็นภาพนี้ก็ได้เห็นไหมคะ เห็นไหม น้องเห็นไหมครับลูก นะคะ เรามีตัวกายที่หล่อๆ สวยๆ แล้วเราก็มีตัวใจ แต่ตัวใจของเราตอนนี้กำลังถูกใครทั้งกองทัพถล่มคะ
เออ
เจอรี่ทั้งกองทัพถล่ม ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาพาตัวใจกลับบ้าน เพื่อที่จะเอากองทัพของเจอรี่เนี่ยออกไป เพื่อเราจะได้พบกับความสงบ เพราะในขณะนี้เนี่ยถูกเจอรี่ถล่มเห็นอย่างเงี้ย มันเหมือนกับคลื่นสึนามิเลยนะคะ โอ้โห มันพัดเข้ามานะคะ ทำให้เราเนี่ยนะคะเจ็บปวด แต่เราต้องการใจนะคะที่มันนิ่ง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 เนี่ยเหมือนน้ำตรงนี้ที่มันสงบอย่างยิ่ง นะ ฉะนั้นเราจะทำตัวหนังสือพวกนี้นะคะ ให้กลายเป็นจริงข้างในใจของเรา ไม่ใช่เป็นแค่ตัวหนังสือบนจอเท่านั้น โอเคนะ นะคะ สุขใดยิ่งกว่าความสงบไม่มี นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง หรือบอกว่าพระเจ้าเป็นสุขอย่างยิ่งเนี่ยก็ได้นะคะ แต่ทำให้พระเจ้ามันเกิดจริงๆข้างใน ทำให้นิพพานเกิดจริงๆข้างในใจของเรา โอเค อ่าทีนี้เราต้องทำอย่างนี้นะคะทำอย่างนี้คือทำยังไงก็ทำอย่างนี้โอเค นี่นะ เรามีตัวกายตัวกายมีตาเนื้อ และเราก็มีตัวใจ ตัวใจนี่มีตาใจนะคะตัวใจที่อยู่ข้างในอ่ะมีตาใจ ตาใจตรงนี้นะคะ ไม่ใช่เป็นเรื่องใหม่ เป็นความรู้เนี่ยโบราณมากเลย เนี่ยตาเนื้อสวยๆแล้วเราก็มีตาใจ ตั้งแต่ยุคสมัยพราหมณ์คัมภีร์พระเวทนะคะเขาก็พูดถึงตาที่สามตาใจ ที่มีไว้เนี่ยเพื่อมองข้างใน ตาเนื้อมองข้างนอกตาใจมองข้างใน มองข้างในทัศนียภาพข้างใน ทัศนียภาพข้างในนะคะมีสามกลุ่มให้เรามองนะคะก็คือลมหายใจการเคลื่อนไหวความรู้สึกส่วนกาย โอเคนะคะเดี๋ยวเราจะปิดตาเนื้อแล้วเราก็จะเปิดตาใจ แล้วก็ใช้ตาใจเนี่ยตรงนี้จุดสีแดงเขาเรียกบินดี้นะคะคนแขกเนี่ยนะคะวัฒนธรรมของชาวอินเดียเนี่ยเขาต้องการที่จะเตือนให้ ทุกคนเนี่ยรู้ว่าทุกคนมีตาใจอยู่ตรงนี้ฉะนั้นใช้เป็นใช้ทำอะไรใช้ดูข้างใน ใช้ดูข้างในนะคะเดี๋ยวเราจะปิดตาเนื้อแล้วก็ใช้ตาใจ ดูลมหายใจดูการเคลื่อนไหวดูความรู้สึกส่วนกายโอเคนะคะแล้วก็สิ่งที่คุณต้องทำนะคะขอให้ทำตามกฎทอง ในขณะที่กำลังดูเนี่ยทำตามกฎทองก็คือว่า เวลาที่มีเจอรี่เข้ามานะคะอย่ายุ่งกับเจอรี่ อย่ายุ่งกับเจอรี่อย่าไปคิดเรื่องเกี่ยวกับเจอรี่เพราะเจอรี่กับเราเนี่ยนะคะมันเป็นปาท่องโก๋เลยเนี่ยเหมือนกับอย่างนี้นะคะ จิตกับใจ นี่คือจิตนี่คือใจ นี่คือเจอรี่นี่คือตัวใจแมวทอมนะคะก่อนที่คุณจะฝึกเรื่องสมาธินะคะจิตกับใจเนี่ยไปไหนไปด้วยกันเป็นปาท่องโก๋เลยเข้าใจไหมหรือจะเปรียบเทียบเป็นไข่ขาวกับไข่แดงก็ได้มันไปด้วยกันเนี่ยเป็นไข่เจียวเลยแล้วมันไม่รู้อะไรเป็นอะไรจึงเกิดสภาวะเนี้ย เกิดสภาวะนี้ฉะนั้นตอนนี้นะคะเราจะมาแยกจิตกับใจออกจากกัน ฉะนั้นเวลาที่คุณนั่งสมาธิอย่างนี้เวลามีเจอรี่เข้ามาคุณจะต้องพยายามตัดสายสะดือออกจากกัน cut the cord cut the cord เข้าใจไหมตัดสายสะดือคือ ใช้ตาใจอยู่กับลมหายใจการเคลื่อนไหวความรู้สึกส่วนกายเนี่ยใช้ตาใจอยู่กับฐานของสติหรืออยู่กับบ้านของใจ ถ้ามีเจอรี่เนี่ยนะเข้ามาอย่าไปคิดโอ้ขอคิดนิดหน่อยนะเออคิดนี่ไม่ได้โทรหาแม่อูต้องโทรหาแม่หน่อยไอ้นู่นไอ้นี่อย่า อย่า โอเคนะ มีเจอรี่อะไรเข้ามาอย่ากระโดดขึ้นรถไฟของความคิด แล้วก็คิดไปเรื่อยๆเปื่อยเปื่อยเฉยเฉยแฉะแฉะคิดวนคิดเวียน คิดซ้ำคิดซากอย่าทำอย่างนั้น ตัดสายสะดือ เพราะถ้าคุณไม่ตัดสายสะดือระหว่างความคิดของคุณทอมกับเจอรี่นะ คุณจะไม่มีวันเป็นอิสระได้ ลองคิดดูอะลูกคลอดออกมาจากท้องแม่ถ้าไม่ตัดสายสะดือเกิดอะไรขึ้น อยู่ต่อได้ไหม ไม่ได้ ต้องตัดสายสะดือคือเด็ดขาดนะคะ ฉะนั้นคุณต้องฝึกความเด็ดขาด ถ้าคุณมันเนี่ยอ้อยอ้อยอิงอิงกับเจอรี่คุณตาย เจอรี่เอาคุณตาย โอเคนะคะ ฉะนั้นขอให้มีความเด็ดขาด เวลาที่เจอรี่เข้ามาตัดสายสะดือเลย อย่าไปยุ่งกับเจอรี่ เพราะตัดสายสะดือนะคะ คุณกลับบ้านทันที ก็คือกลับมาสู่ลมหายใจการเคลื่อนไหวความรู้สึกส่วนกาย โอเคนะคะ ฉะนั้นเดี๋ยวเวลาที่เรานั่งนะคะ ในครึ่งแรกอะสิบห้าถึงยี่สิบ นาที fifteen the first fifteen twenty minutes นะ นะคะ เอ่อ ขอให้ทำตามนะคะ สิ่งที่ดิฉันเนี่ยแนะนำ ดิฉันจะ เพราะว่าเวลาเนี่ยมันก็มืดค่ำคุณอาจจะง่วงหรืออะไร ฉะนั้นดิฉันจะให้คุณนะคะ ตบตบตีตีทุบทุบลูบลูบอะไรต่ออะไรพวกนี้ โอเคนะคะ เพื่อที่จะทำให้ฐานของสติมันเด่นขึ้นมา พอมันเด่นขึ้นมาเนี่ย คุณสามารถเอาตาใจที่เป็นประธาน จับลงไปที่ฐานของสติได้ดี จับให้แน่น โอเคนะ นะคะทำตามอันนี้พอ สิบห้ายี่สิบ นาทีผ่านไป เดี๋ยวจะให้อาคิโกะมานั่ง I think you can take your seat now. Okay, so I will leave for the first fifteen to twenty minutes and then I will give you the signal นะคะ ถึง สิบห้ายี่สิบ นาทีเนี่ย ข้างในของคุณนะคะ เจอรี่ก็จะค่อยๆน้อยลงละพอเจอรี่เนี่ยน้อยลงนะคะ เอ่อ คุณอาคิโกะก็จะใช้เสียงของบาททิเบตนะคะ เอาเอ่อแรงสั่นสะเทือนของบาททิเบตเนี่ยช่วยให้เรานะคะ มีความสงบที่มันลึกซึ้งเนี่ยมากขึ้น อีกสัก สิบห้ายี่สิบ นาที another fifteen twenty minutes and then I will explain โอเคนะคะ ฉะนั้นนั่งเนี่ยทั้งหมดประมาณเอ่อสี่สิบ นาที แล้วถึงจุดนั้นเนี่ยเอ่อดิฉันก็จะอธิบายอีกครั้งหนึ่งว่าเกิดสภาวะข้างในอะไรนะคะ โอเค อ่ะทุกทุกท่านนั่งสบายนะ นั่งในท่าที่สบายนะคะ ใครอยากจะนั่งเก้าอี้ไหม ถ้านั่งเก้าอี้เอาตัวนี้ไปนั่งได้ นั่นน่ะ นั่นแหละน้องนั่งให้สบายเลย ถ้าง่วงก็หลับไปได้ไม่เป็นไร อาจารย์คนนี้ใจดีชิบเป่งเลย ใจดี คุณแม่หนูรู้จักลูกชายของอาจารย์ด้วยนะ ไม่รู้เขาเจอป่ะ ตอนนั้นคงไม่ได้เจอสันติสุขเนาะ ใช่ไหม โอเค อ่าโอเคนะคะ ขอให้ฟังเป็นเป็นขอให้ฟังอย่างตั้งใจเอาอย่างนี้ This is my water, right? Okay.
Should I switch the lights some?
Uh, yeah, if you dim the light, that will be nice to dim the light.